สวัสดีครับ ผม josave TV คลิปนี้ผมจะเงียบ ใช่เขาจะ ยัง ใช่ผมจะเงียบครับคลิปนี้ ไม่ต้องห่วง แน่สิ นายสีมองแทงแล้วนายสามารถพูดได้นะโดยที่นายไม่ต้องใช้สมาธิในการเล่น นายจะเงียบไปแบบนี้ไม่ได้นะ ถ้านายเงียบไปแบบนี้ โอเค โอเค เข้าใจแล้ว แล้วแต่นายนะ ไม่เกี่ยวเลยกับฉัน ช็อตตะกี้ ไม่ต้องพูด
Flashbang.
นายอารมณ์เสียอะไรใส่ฉันเนี่ย เอาจริงเลยไหม ตะกี้มันเพิ่งกระตุกไป ไม่รู้ว่าเสียงแม่งตรงกับภาพไหม แล้วสมาธิในการเล่นอีก ฝั่งนู้นก็หวั่นโปย รู้หมดทุกอย่าง โอเค เห็นหรือยัง มันเครียดตรงที่มันกระตุกเว้ย เข้าใจไหม นายควรเข้าใจสิ
Go, go, go.
โอเคนะ โอเค โอเค ฉันจะไม่กวนนายแล้วกัน ฉันก็แค่เห็นนายเครียดๆก็อยากให้นายคลายเครียดบ้าง รู้ไหม ทำไมนายชอบพูดตอนกำลังยิงอยู่พอดีเลย นายพูดอย่างเงี้ยทุกรอบเลย เพื่อ นายหัวเราะแล้วมาพานใส่ ฉันไม่ได้นะ เออ โทษที ไม่ได้ตั้งใจ แต่ลมพาไปเอง แค่หัวเราะนิดหน่อย อืม อืม
Smoking. Throwing fire. Throwing smoke. Throwing flashbang. Throwing flashbang.
ทางนู้นดูแล้วเขามาเป็นทีมนะนายว่าไหม เขามาเป็นทีม
Flashbang out.
แล้ว ก็เข้ามาเป็นทีมไง นายมาคนเดียว แล้ว ก็แล้วไง เข้ามาเป็นทีมแล้วไง เขาสามารถบอกตำแหน่งกันได้ บอก checkpoint กันได้ก็ดูนายสิไม่มีใครเลย
Move it, move it.
น่าตลกดีนะ มันก็น่าตลกอยู่แล้วล่ะ
Incendiary.
ทีมนู้นรู้เยอะจริงนะ เอาละครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย